มาอัปเดตดวงการเงินธันวาคม สองห้าหกห้า ครึ่งเดือนแรกกันดีกว่าครับ สำหรับราศีมังกรเรื่องของรายรับอยากจะใช้คำว่าเป็นบวกมากๆถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการได้รับโบนัสเงินพิเศษ หรือว่าการได้รับพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศที่มันมีเรื่องของ ค่าความสามารถเพิ่มขึ้นไปอีก บางคนที่รอที่ทำงานใหม่ตอบรับก็จะได้รับการตอบรับในช่วงนี้ สรุปว่าเป็นบวกในหลายๆด้านลองไปพิจารณาดู แล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็อยากจะบอกว่าในเมื่อรายรับมันเยอะรายจ่ายมันก็เยอะเช่นกัน บางคนนี่ก็ถือว่าพอได้เงินมาปุ๊บอยากจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้รางวัลชีวิตจะทำอะไรของขวัญปีใหม่โอ้โหซื้อแหลก สิ่งที่อยากจะเตือนอีกเรื่องนึงก็คือช่วงนี้ระวังหน้ามืดในเรื่องการใช้เงินแบบโอ้โหแบบคืออารมณ์แบบไม่ได้จับเงินก้อนเยอะๆอย่างนี้มานานแล้ว หรือไม่ได้เห็นโบนัสอย่างนี้มานานแล้ว ก็รู้สึกว่าอยากจะจับจ่ายใช้สอยรู้สึกว่าใช้แล้วมันสนุกมาก มันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ครับสำหรับราศีกุมอยากจะบอกว่าเรื่องของรายรับเนี่ยเห็นผลเป็นเนื้อไม่ใช่น้ำนะ เป็นเนื้อแบบชัดเจนมาก อยากจะต้องบอกว่าสิ่งที่เราพยายามมาทั้งปีอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการ อ่าเรื่องของตำแหน่งเรื่องของความสามารถหลายๆอย่างเนี่ยจะผลิดอกออกผลในช่วงเดือนนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราเคยค้าขายมาช่วงธันวาคมเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มเป็นกอบเป็นกำและเริ่มเห็นกำไรบ้างแล้ว บางคนที่ต้องเป็นในเรื่องของเงินเดือนก็จะรู้สึกว่าสิ้นเดือนนี้มันจะมีแบบเหมือนมีการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเป็นในเรื่องของรายลงรายรับอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากของเราที่ที่ทำมาทั้งปีนี้ก็จะเกิดขึ้นช่วงนี้ อยากบอกว่ามันจะเป็นบวกจนถึงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุม แล้วก็เรื่องของรายจ่ายเนี่ยจะต้องบอกว่าหนี้สินเนี่ยยังมีอยู่เรื่องของรายจ่ายที่แบบเราไม่ทันตั้งตัวบางทีแบบคนรู้ว่าช่วงนี้เราได้เงินเยอะได้เงินเดือนเยอะขึ้นหรืออะไรเยอะขึ้นก็จะมีเรื่องของ อ่าคนมาอยากจะมาขอยืมบ้างขอให้ช่วยจ่ายให้แทนขอให้ จ่ายแทนให้หน่อยให้ช่วยชำระตรงนี้ให้หน่อยแบบนี้เกิดขึ้นหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของหนี้สินก็คือช่วงนี้เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าได้เงินมาปุ๊บก็ต้องเอาเงินไปใช้หนี้ตรงนี้ปั๊บแบบเนี้ยเกิดขึ้นสิ่งที่อยากเตือนอีกเรื่องนึงก็คือ อยากจะให้จัดสรรปันส่วนเรื่องของเงินให้ดีเพราะว่าบางทีเงินมันอยู่กับเราเนี่ย คือเราก็อยากจะ ใช้ เลยคือบางทีคนมันได้ใช้เงินมันมีความสุขอะแต่บางทีมันลืมนึกไปว่าหนี้สินก็อะไรเขาเรียกว่ารายจ่ายต่างๆก็มีบิลต่างๆก็มีคนที่เขาแบบจะมาขอความช่วยเหลือเราก็มีแล้วบางทีเรารู้สึกว่าเออได้มาก่อนใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้คำว่าใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยเดี๋ยวมันจะนำมาซึ่งปัญหาในอนาคตเพราะว่าเงินสำรองสำรองเงินเงินเก็บเนี่ยเราจะไม่เหลือเลยสำหรับชาวราศีมีนต้องบอกว่าเป็นบวกมากๆในเรื่องของการเงินคือได้แล้วได้อีก ได้แล้วได้อีกคือยังไงไอ้ที่ว่าจับจับอยู่ที่จับเป็นงานประจำอยู่เอ้ยรายได้มันก็มีอยู่แล้วที่จับเป็นงานเสริมก็มีรายได้มันเหมือนว่ารายได้เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งทางขึ้นไปมันมีมาจากหลายๆทางทั้งที่เราแบบจะทำอันนั้นเล่นๆหยิบจับเนี่ยดันกลายเป็นเรื่องเป็นราวดันกลายเป็นแบบว่าเป็นกอบเป็นกำก็มีอยากจะบอกว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีมากช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะเหมือนว่าจะทำอาชีพเสริมหรือลองขยับขยายอะไรใหม่ๆผมใช้คำว่าสิ้นปีนี้ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นโอกาสทองของคุณที่คุณจะหยิบจับอะไรแล้วจะรู้สึกมือขึ้นเป็นพิเศษส่วนเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายในครัวเรือนนะรายจ่ายที่เราเป็นเสาหลักต้องรับผิดชอบคนนั้นคนนี้แต่จะบอกว่าจริงๆคือเอาอยู่นะเอาอยู่มันไม่ได้แบบว่าจ่ายแบบพร่ำเพรื่อมันเป็นรายจ่ายที่เราแบบมีการบริหารจัดการไว้อยู่แล้วฟิกซ์ไว้อยู่แล้วว่าคนนี้ต้องจ่ายเท่านั้นคนนั้นต้องจ่ายเท่านี้แบบเนี้ยเกิดขึ้นสิ่งที่อยากเตือนเรื่องเดียวก็คือระวังเรื่องความใจอ่อนขี้สงสารของตัวเองที่บางทีแบบ เออแบบเหมือนเราได้เงินเยอะขึ้นนะเนาะแล้วเราก็อยากจะให้คนนั้นเพิ่มขึ้นคนนี้เพิ่มขึ้นคือแทนที่เราคาดเส้นเราว่าเราขีดเส้นไว้ที่เท่านี้เราให้เขาเพิ่มมากไปบางทีมันก็จะกลายเป็นเข้าเนื้อเรากินเนื้อเราแล้วก็อีกเรื่องนึงคือช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยถ้าทำบุญเนี่ยอย่าลืมกรวดน้ำนะพยายามกรวดน้ำบ่อยๆอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เทพที่ปกปักรักษาตัวเองด้วยจะดีมากครับ สำหรับชาวราศีเมษเรื่องของรายรับเนี่ยยังจะต้องบอกว่ามันมาเรื่อยๆนะเรื่อยๆมาเรียงๆก็คือไม่ได้เข้าหวือหวามากบางทีว่าโหสิ้นปีบางคนจะต้องบอกว่าเนี่ยเป็นช่วงฟันและเป็นกอบเป็นกำต้องต้องได้แบบเป็นสมน้ำสมเนื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือมันไม่ได้แย่นะแต่มันก็ไม่ได้ดีมากมันเป็นอารมณ์แบบเออมาเรื่อยๆพอให้มีจับจ่ายใช้สอยซื้ออันนั้นได้ซื้ออันนี้ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ถึงกับดีมากแต่ก็ไม่ได้แบบโหขัดสนแต่ทีเดียวอะไรเงี้ยเรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อสงเคราะห์คนอื่นแบบโหสงสารช่วงสิ้นปีบางคนจะรู้สึกว่าแหมคนนั้นก็โทรหาเราคนนี้ก็เรียกเราอยากจะต้องให้ไปหงไปหาอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อสงเคราะห์คนนั้นช่วยเหลือคนนี้ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆชาวราศีเมษเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะในเรื่องของว่า ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงสิ้นปีเงินจะไม่พอใช้ผมใช้คำว่าการที่เราไปสงเคราะห์คนอื่นน่ะเดี๋ยวพอเราไปเจอคนเนี้ย สมมุติว่าเราไปเราไปสงเคราะห์คนนี้เกิดขึ้นพอเราไปเจอคนใหม่ที่เราไปไปหาเขาเนี่ยมันก็จะมีการแบบเหมือน เขาเรียกว่ามีการสงเคราะห์กลับอะเหมือนเราให้เราให้คนนี้ไปคนนั้นเขาก็ให้เรากลับมาเหมือนเราให้เขาเรียกว่าเป็นการแบบแลกเปลี่ยนกันในทางแบบคือมันไม่มีใครเป็นผู้รับเป็นคนเดียวเนอะแล้วก็ไม่มีใครเป็นผู้ให้คนเดียวมันก็จะมีการแบบแลกเปลี่ยนกันคือเป็นช่วงแรกของขวัญปีใหม่ด้วยหรือว่าแลกเรื่องของความช่วยเหลือแลกเปลี่ยนกันแบบนี้เกิดขึ้นครับสำหรับราศีพฤษภเนี่ยเรื่องของรายรับเนี่ยยังจะต้องบอกว่าไม่ได้ดั่งใจนะไม่ได้แบบเป็นไปตามเกณฑ์ที่หวังไว้บางคนคิดว่าโหสิ้นปีนี้จะต้องทำเงินได้เท่านี้จะต้องได้โบนัสเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้อะมันไม่ได้เป็นไปดังหวังคือมันอาจจะต่ำกว่าที่คาดการไว้หรือว่ามันอาจจะตรงกันข้ามกับที่คาดการไว้โดยอย่างสิ้นเชิงอยากจะบอกว่าไม่ต้องท้อและไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบน้อยใจยังจะต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่าเป็นช่วง ชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลงอะช่วงนี้เราอาจจะแบบเขาเรียกว่าเงินมันอาจจะแบบมีการ delay นิดนึงหรือว่ามีการล่าช้าหน่อยหรือว่าอะไรหน่อยก็อยากจะให้แบบเข้าใจโลกแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองซะดีกว่าแล้วก็เรื่องของรายจ่ายเนี่ยจะต้องบอกว่าในเมื่อรายรับเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยรายจ่ายเนี่ยมันก็จะแบบมีเรื่องของการแบบน่าปวดหัวคนนั้นก็คือคนในครอบครัวก็มีเรื่องจะต้องใช้จ่ายคนนั้นก็ต้องจ่ายค่านั่นคนนี้จะต้องชำระค่านี่อย่างเงี้ยเหมือนเราก็ต้องคอยไป support ให้อะไรให้ถ้าถามว่าเงินมันมาจากไหนบางคนอาจจะมีการไปกู้ยืมเงินไง ไปกู้ยืมเงินมาไปหาแบบเงินด่วนมามันมีวิธีการหาเงินแบบเขาเรียกว่าเป็นการแบบสินชงสินเชื่อแบบเนี้ยเกิดขึ้นสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือช่วงนี้อยากจะให้แบบลองดูว่าค่าใช้จ่ายคนรอบๆตัวเราอันไหนที่มันสามารถ เรียงลำดับได้ว่าเป็นก่อนเป็นหลังอะก่อนก็คือเร่งด่วนแค่ไหนอันไหนอันไหนที่มันเร่งด่วนมันไม่ไหวแล้วอะอันนั้นอะค่อยชำระแต่ถ้าอันไหนที่แบบ มันยังไม่ถึงเวลายังไม่ต้องชำระเราก็จะเขาเรียกว่าเราก็ใช้วิธีการแบบหมุนเงินเนี่ยของเราไปก่อนว่าจะทำแบบไหนจะทำยังไงสามารถที่จะแบบ เสียดอกให้น้อยที่สุดหรือไม่เสียดอกเลยโดยที่แบบมันยังได้เครดิตหรือว่ายังได้อะไรอยู่ยังรักษาเครดิตไว้ได้เนี่ยลองดูซิว่ามันมีวิธีไหมหรือว่าเราทำได้ไหมสำหรับราศีมิถุนเนี่ยเรื่องจะบอกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนจะอ่าเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเกรด B boy ละต้องบอกว่ามันก็คือแบบไม่ได้โดดเด่นมากอะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบแย่เลยมันจะเป็นเรื่องของแบบเฮ้ยมันมีเงินใช้อะมันสามารถที่จะทำนั่นทำนี่มันก็มีเงินใช้มันจะสามารถที่แบบอยากซื้อของเออแต่ของชิ้นใหญ่มากจะซื้อไม่ได้แต่ว่าถ้าเก็บเงินอีกสักหน่อยอ่ะก็สามารถซื้อได้มันเป็นอยากจะให้มองว่ามันเป็นช่วงเวลาของการเก็บเงินน่ะมันเหมือนว่าเอออะไรเขาเรียกว่ารายรับที่เราได้มาเนี่ยถ้าเราจัดสรรปันส่วนดีๆเราไม่ต้องซื้อของภายในเดือนนี้เราไปซื้อสักเดือนกุมภามีนาอะไรเงี้ยเราสามารถซื้อได้บางคนอยากจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ช่วงสิ้นปีถามว่าจำเป็นไหมบางคนก็ คือความจำเป็นแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะผมถึงบอกว่าช่วงเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการจะซื้อโทรศัพท์มันอาจจะยังซื้อตอนเนี้ยไม่ได้เพราะว่าการเงินมันดีนะแต่มันแค่มันยังซื้อเครื่องใหม่ไม่ได้แต่ถ้าเรารอไปอีกสักสามเดือนสี่เดือนเราอาจจะซื้อเราอาจจะซื้อได้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เกิดขึ้นคือรายได้มันดีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายแบบ ให้พวกลูกๆหลานๆน่ะให้พวกลูกน้องคนข้างหลังการให้ขวัญให้กำลังใจเขาบางคนก็พาไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงฉลองช่วงปีมงปีใหม่ก่อนสิ้นปงสิ้นปีอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของการแบบการเอาใจคนในปกครองซะมากกว่าแล้วก็เรื่องของที่อยากจะสิ่งที่เตือนเตือนอะไรก็คือ คนไหนอะลูกน้องคนไหนหรือคนข้างหลังคนไหนที่เขาดีกับเรานะครับพยายามให้แบบ ดูแลเขานิดนึงให้ดูแลเขาไว้ว่าเออเขาแบบเป็นคนที่ติดตัวเราเขาเป็นคนที่ดีกับเราเราก็พยายามประคับประคองเขาไว้ส่วนคนไหนที่แบบ เออผมว่าคนที่มีคนข้างหลังอะจะดูจะดูรู้อยู่ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีส่วนคนที่ไม่ดีว่าเราก็ดูแลเขาแหละแต่ก็ดูแลแบบ ห่างๆ ดูแลแบบห่างๆแบบไม่ต้องแบบเต็มร้อยบางทีจำไว้ว่าเอ็นดูเขาอะเอ็นเราขาดเราดูว่าคนไหนควรจะช่วยคนไหนที่ ช่วยได้นะแต่แบบ นานๆทีอะไรอย่างเงี้ยครับลองฝากไว้ให้คิดแล้วกันสำหรับราศีกรกฎเรื่องการเงินเนี่ยเป็นบวกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของการค้าขายการโฆษณาการเจรจาการพูดการต่อรองบางคนอยากจะขึ้นขอขึ้นเงินเดือนช่วงนี้โอกาสทองไปขอขึ้นเลยจากเงินเดือนเท่าเดิมขยับขึ้นแน่นอนบางคนเป็นช่วงค้าขายช่วงนี้อยากจะทำยอดสิ้นปงสิ้นปีขายอะไรไปขายแหลกไปเลยครับเพราะขายยังไงก็กำไรเกิดขึ้นแน่นอนบางคนอยากจะต้องใช้คำพูดคำจาการโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเองช่วงสิ้นปีทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็เป็นช่วง launch ที่ดีเป็นเขาเรียกเป็นช่วงสิ้นปีเป็นช่วง launch ที่เป็นช่วงการเปิดตัวที่ดีที่ว่าเราจะเริ่มดำเนินการอะไรบางอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่ดีมากส่วนเรื่องรายจ่ายเนี่ยจะติดนิดนึงคือรายจ่ายเรื่องเพื่อที่อยู่อาศัยรายจ่ายเพื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็รายจ่ายเรื่องของการรักษาพยาบาลจะมีรายจ่ายสองเรื่องที่รู้สึกว่ามันหนักบางคนจะรู้สึกว่าเงินมันดีแล้วและอยากจะมาปรับปรุงที่อยู่อาศัยตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วก็ตกแต่งบ้านต่อเติมบ้านปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องที่หนึ่งข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลบางคนจ่ายพวกค่าประกันสิ้นปีค่าประกันค่า ประกันสุขภาพประกันชีวิตหรือว่าบางคนต้องไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นแบบหลากหลายมันมีความหลากหลายเกิดขึ้นว่าเราจะไปจ่ายอย่างไหนแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกเลยว่าช่วงนี้คือถ้ามีการแบบไป เข้าหาครอบครัวเข้าหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปแบบสวัสดีปีใหม่เขาช่วงสิ้นปีนะแล้วผมจะบอกว่าการที่คุณกลับไปหาผู้มีพระคุณปู่ย่าตายายพ่อแม่ ช่วงนี้มันจะให้คุณให้โชคกับราศีของคุณมากๆเลยสำหรับราศีสิงห์เรื่องของรายรับนี่ใช้คำว่าเป็นบวกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงขาขึ้นของการขึ้นเงินเดือนการเปลี่ยนงานใหม่การได้รับโบนัสการได้รับเงินพิเศษเงินตกเบิกหรือว่าเป็นเรื่องของการที่ ได้รับรางวัลอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่อะบางคนแบบไปขอกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถไว้ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงขาขึ้นคือเขาเรียกว่าเงินมีมาจากการอุปถัมภ์ของผู้หลักผู้ใหญ่คนที่สนับสนุนเราจะเป็นหลักจะเป็นประมาณนี้ส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยต้องบอกเป็นรายจ่ายหนักมากเลยเพราะว่าบางคนมีหนี้สินอยู่แล้วหรือบางคนมีถ้าไม่ใช่หนี้มันจะเป็นการก่อหนี้ใหม่ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรที่เรารู้สึกว่า เป็นของชิ้นใหญ่ๆอ่ะของชิ้นใหญ่ๆของที่ต้องผ่อนนานๆที่ต้องรับผิดชอบนานๆอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นรายจ่ายเป็นส่วนนี้คือถ้าไม่เป็นหนี้สินเก่าก็คือจะเป็นหนี้สินใหม่นั่นเองแต่ว่าอยากจะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้จะโชคดีนิดนึงในเรื่องของแบบทำอะไรจะมือขึ้นอ่ะหยิบจับอะไรแบบหยิบจับอะไรจะมือขึ้นอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่ามีเรื่องของการมีคนสนับสนุนอุปถัมภ์เนาะแล้วก็แบบว่าหยิบจับอะไรช่วงนี้ก็เหมือนรู้สึกว่าจะมือขึ้นหรือว่าแบบเสี่ยงโชคอะไรบางคนอยากจะเสี่ยงโชคมือขึ้นทำนั่นทำนี่แล้วหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเออช่วงนี้เป็น ถึงเขาเรียกว่าขาขึ้นของราศีสิงห์นั่นเองสำหรับชาวราศีกันเรื่องของรายรับเนี่ยอยากจะบอกว่าเหมือนตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบเอ็ดมาเนี่ยคุณแย่ใช่ไหมแต่พอเดือนสิบสองเนี่ยมันจะพลิกมันจะดีขึ้นแต่ไม่ใช่ดีแบบปิดหูปิดตานะมันจะดีแบบจากศูนย์กลายเป็นหกสิบอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าดีขึ้นให้ให้เห็นภาพว่ามันมีการดีขึ้นแต่ถ้าบางคนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดีอยู่แล้วช่วงเนี้ยเดือนธันวาเนี่ยมันจะมันจะทรงๆหรือมันอาจจะ drop กว่าเดิมนิดนึงอ่ะเขาเรียกว่ามันจะทรงๆบางคนเคยดีอยู่แล้วช่วงนี้มันจะแบบจะลดลงลดลงนิดนึงหรือว่าจะอยู่แค่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยให้เห็นภาพว่ามันจะมีการแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็เป็นการพลิกฝ่ามือเกิดขึ้นในเรื่องของรายรับให้เห็นภาพแบบนี้นะแล้วก็เรื่องของรายจ่ายนี่ให้ระวังรายจ่ายเรื่องของการแบบดูแลคนในครอบครัวบางคนต้องรับผิดชอบชีวิตนั้นชีวิตนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะต้องรับผิดชอบคนข้างหลังเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อคนพวกนี้เป็นส่วนใหญ่หรือบางคนจะรู้สึกว่าช่วงนี้คนในครอบครัวป่วยต้องแบบไปดูแลต้องไปจัดการต้องไปออกค่าอยู่ค่ายาค่าหมอแบบนี้เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคือระวังหนี้สินเก่าๆเนี่ยที่เหมือนว่าช่วงนี้มันจะตามมาแบบว่าเฮ้ยมันจะตามมาแบบเจ้าหนี้อ่ะถึงเวลาที่ต้องแบบอยู่ดีจะมาทวงรุมกันทวงช่วงนี้จะต้องจ่ายจ่ายค่าอะไรบ้างล่ะค่าประกันสิ้นปีก็มีค่าค่าเขาเรียกว่าช่วงสิ้นเดือนนะก็จะมีเรื่องของค่ารถค่าราค่าบ้านค่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วงนี้จะรู้สึกว่าทำไมมันรุมเร้าจังทำไมมันวิ่งเข้ามาประเดประดังพร้อมๆกันไปหมดคนราศีตุลต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การเงินใช้คำว่า ประมาณดีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของรายรับนะดีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนไปทำเรื่องของการซื้อขายสัญญาไว้ว่าเอ้ยจะมีการดีลปิดจ็อบตอนนั้นตอนนี้เออเนี่ยช่วงสิ้นปีเนี่ยจะมีการแบบปิดจ็อบเกิดขึ้นว่าเรียกใช้คำว่าดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือสัญญาที่เขาจะต้องชำระเราช่วงเนี้ยเออคือเขาจะชำระอะไรที่มันมีการสัญญากันเซ็นสัญญากันทำสัญญาไว้หรือว่าเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าถึงดีลถึงดีลเขากำหนดที่เขาต้องชำระให้เราแบบเนี้ยมันจะถึงเวลาที่ช่วงเนี้ยเขาจะต้องจ่ายเราเขาจะต้องให้เราผมถือเป็นเรื่องดีนะไม่ใช่เรื่องไม่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีมันก็ดีกว่า มันก็ดีมันคือมันดีดีกว่ามันเกินครึ่งมาเยอะอะครับต้องบอกแบบนี้แล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็จะเป็นรายจ่ายเพื่อดูแลคนในครอบครัวดูแลคนในครอบครัวดูแลพวกคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะรู้สึกว่าแหมคนพวกนี้เขาสุขภาพเขาไม่ค่อยดีจังเลยช่วงสิ้นปีทำไมต้องคอยให้ให้ไปดูบ่อยๆหรือว่าโทรหาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือบางทีเราก็ดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเขาแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับราศีของคุณเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงมือขึ้นด้วยในเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบอยากจะซื้อพวกสลากออมสินอ่าลอตเตอรี่หรือว่าอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบการเสี่ยงโชคเนี่ยจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าลงทุนได้ผมว่าใช้คำว่าลงทุนได้แล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบ มันมีโอกาสที่จะมือขึ้นค่อนข้างสูงมากสำหรับชาวราศีพิจิกต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบการเงินนี้ใช้คำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องรายได้เลยจะบอกว่าเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำไหลไหลแบบเทน้ำดีขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไหลเงินไหลมาไหลเวียนดีมากบางคนก็ได้เป็นเงินก้อนบางคนสามารถขายที่ได้บางคนสามารถแบบเขาเรียกว่าหยิบจับอะไรช่วงนี้จะเป็นของที่มีมูลค่าสูงๆค่ะเขาเรียกว่าการเงินสะพัดดีเงินสะพัดดีมากสูงมากต้องบอกว่าอย่างนี้นี่คือชาวราศีพิจิกนะที่จะบอกว่าการเงินเนี่ยใช้คำว่าเป็น A บวกเลยละกันเป็น A บวกแต่เรื่องรายจ่ายเนี่ยต้องระวังในเมื่อรายรับดีรายจ่ายมันก็ต้องแบบต้องมีเงินไปจ่ายใช่ไหมไม่ใช่บางคนคือมันมีหนี้สินเก่าๆอยู่คือเขาเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าได้หยิบจับเงินเยอะขึ้นแต่ว่ามันก็มีเรื่องหนี้สินเก่าๆนะที่เราต้องแบบไปชำระบางคนเป็นเรื่องของหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นแทนพ่อแทนแม่หรือว่าไปค้ำประกันแทนใครไว้ต้องมาคอยรับผิดชอบดูแลหรือว่าเป็นเรื่องปัญหาจุกจิกที่เคยเป็นปัญหาของเราอยู่เก่าอยู่ก่อนแล้วปัญหาของครอบครัวเก่าก่อนอยู่แล้วก็ต้องไปรับผิดชอบตรงนี้ไปใช้ตรงนี้เกิดขึ้นแต่จะต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยชาวราศีพิจิกอะผมบอกว่าช่วงนี้ดีใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีแบบอย่างอื่นไปโชคดีอย่างอื่นเกิดขึ้นอีกอะมีโชคดีที่แบบโชคดีทางด้านการเงินอันนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวมีโชคดีทางด้านการงานหรือโชคดีทางด้านความรักหรือว่าโชคดีเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้ขอไม่ได้คาดหวังแล้วเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นเซอร์ไพรส์ดีในชีวิตเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าการเงินเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะดีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของรายรับรายรับเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนทำงานคุ้มค่าเหนื่อยอะเราเหนื่อยเท่านี้เราก็ได้เท่านี้ไม่ใช่เหนื่อยเยอะคือจะบอกว่าเหนื่อยเท่านี้ได้เท่านี้มันก็สมน้ำสมเนื้อบางคนคือเขาเรียกว่าได้เงินเดือนตามความสามารถหรือว่าได้ค่าตอบแทนตามความสามารถละกันค่าตอบแทนตามความสามารถคืออะไรก็จะหมายว่าบางคนคือ ต่อให้เหนื่อยเยอะกว่านี้ มันก็ได้แบบมันอาจจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ใช่ว่าโหบางคนเดือนนี้โหตั้งขยันขยันมากๆขยันมากๆแล้วจะได้เยอะขึ้น มันก็มันไม่ได้แปรผันตามนั้นนะผมใช้คำว่าสมน้ำสมเนื้อกับความเหนื่อยที่เสียไปและอีกความความกระหยัดเหงื่อแรงงานที่เสียไปคือมันไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นไปเยอะแต่มันก็ไม่ได้แบบลดลงอ่ะมันจะประมาณนี้เขาเรียกว่าคุ้มกับค่าตอบแทนที่เราทำแต่บางคนจะรู้สึกว่าขยันเยอะขึ้นต้องได้เยอะขึ้นเอาเป็นว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้เห็นเป็นขยันเยอะขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเป็นตัวเงินซะทีเดียวแต่มันเป็นการเปิดช่องทางเอาไว้ในอนาคตว่าให้อันนั้นมาอันนี้มีอันนี้มีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ เรื่องของรายจ่ายระวังหมดไปกับการท่องเที่ยวการเดินทางการทดลองอะไรใหม่ๆบางคนอยากจะทำนั่นทำนี่เออเริ่มอยากจะลงทุนนั่นลงทุนนี่ก็จะก็จะเป็นรายจ่ายด้านนี้ไปบางคนชอบเดินอย่างช่วงนี้อยากเดินทางสิ้นปีก็จะหมดไปกับการเดินทางไปอะไรแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่อยากจะเตือนเลยก็คือช่วงนี้คือระวังหมดเงินไปกับเรื่องของการดูแลบริวารลูกหลานช่วงนี้เราจะรู้สึกว่าสนุกอะสนุกกับการ เลี้ยงดูคนข้างหลังใช้จ่ายให้คนข้างหลังพาไปเที่ยวดูแลรับผิดชอบตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้รู้สึกว่าบางทีคือผมอยากจะให้เรียงลำดับความสำคัญว่าอันไหนมันสำคัญแล้วถ้าอันไหนมันสำคัญก่อนหลังแล้วถ้าเราให้ตรงนี้ไปหมดเงินเก็บเราเราจะเอาจะเอาตรงไหนมาให้หรือไม่ให้แบบนี้อยากจะให้บวกลบคูณหารแล้วก็ระวังใส่ลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยดูว่าเอ๊ะเราจะบริหารยังไงจัดการยังไงดีขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ